ไอ้บอสตายสองตัว
แล้ว Yuumi top
โดย Yuumi
What the fuck
โดยยูมี
Yuumi เขาโหดอ่ะงำ
ไอ้พวกเล่นไปดูแมพ
<laughs> มันเป็น ulti ด็อกเตอร์นะ เราไม่เห็นเพื่อนดิ
ไม่ ก็มันเปิดไง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โนเราจิมมี่คิดว่าเรามีสมาธิอย่างนั้นเหรอเราเล่นแพทโคอยู่ตอนนี้
ใครก็ได้เอามันไปฆ่าทีมไม่รู้ตัวเนี่ยไอ้เหี้ยเกมแพ้เพราะมันเนี่ย
อาร์ต <coughs> เป็นนอติลุสมี skin ที่สวยมาก อยากได้ skin นั้น
บอสไม่เติมอ่ะ
เรามี skin นอติลุสแต่มันไม่ใช่ตัวนั้น เราอิจฉา
อิจฉาเข้าจุงมือกัน อ๋อก็แก๊กกับบอส
แตกอะตรงกลางอะนะ
โอ้ดีนะกูไม่ได้ไปทางนู้นนี่
top ไม่ต้อง ไม่ต้องสนนะ ไม่ต้องมา gank top เลย
ท็อป Yuumi
ใช่
วอ
ไม่หรอก Yuumi อยู่ข้างล่างไงแหละสกาเนอร์อ
ไม่ใช่หรอก
<laughs>
กูว่า
ยู่บน
โยเนะ
โอ้โยเนส support เชื่อเราแล้ว top Yuumi
พวกมึงเคยเห็น Cho'Gath โดนแทงตาย
เคยเห็น Cho'Gath โดน Yuumi ตาย1-1ไหม
Cho'Gath โดน Yuumi ฆ่านี่คือกูจะกด report ไอ้บอส
<laughs>
คือมึงเล่นเกมนี้กันไปได้ฮะ
ไม่เป็นอะไรหรอกแบตนำโชค
บอสมึงเล่นมาก่อนกูตั้งหลายสิบปีนะ
ฮะกี่สิบปีเลยเหรอ
ไม่รู้ ไม่ได้ก่อนกูแล้วกัน
ซีซั่น 3นี่เห็นไหม Yuumi top เห็นไหม
บอส
เห็นไหม เราบอกแล้ว
ไปดูคลิปใครมา
<laughs> รู้อย่างนี้เราน่าจะเลือก
บอกกูมาเดี๋ยวนี้
Yuumi top มาเจอเขา Yuumi top สองคนเจอกันพร้อมกันนี้จะหามากเลย
ติดตาย
ตายซะ
เนี่ยเกิดกูเข้าไปบอสมัน ไม่น่าได้หรอก
ไม่เราจะได้ได้ไง
ลืมไปแล้วไป ใครเล่นกลางเนี่ย
กลางหายโอโน เขาทำอะไร อ๋อ นั่นไง เราโดนแก๊ง
ตายแล้วนะ
โอ้ย โอ้โห เกือบตายเหมือนกันเนี่ย
บอสโดนอยู่มีค่าไอ้เหี้ย
เราโดนแก๊งเมื่อกี้
นั่นแหละโดน Yuumi
เดี๋ยวเราแฟดเข้าไปให้ Yuumi ฆ่าเราดีกว่า
โอ้
บอกเลยตาที่แพ้เป็นความอับอายกูจะลบเกมทิ้ง
<laughs>
บอกเลย จะไปเล่นแอลวันหนึ่งเต็มๆ
วันเดียวเองเหรอ
วันเดียวพอ เพราะยังไงเนี่ยก็ต้องเล่นอีกอยู่ดี
ไม่บอทคนนั้นเขาคิดอะไรของเขาอะโยเนี่ย
ก็กดยอมไปสิ เอาต้องรอ15 นาทีเนี่ย
เพื่อนเพื่อน
ก่อน
minion เรามัน bug
ทำไม
ทำไม
minion เรามันยืนเฉยๆเมื่อกี้ตรงมุมอะแล้วศัตรูก็ไม่ตี minion เราก็ไม่ตี minion ศัตรูงงมากเลย
เดี๋ยวก่อนนะประเด็นคือ
มันไม่เห็นหรือเปล่า
บอส
จ้ะ
ได้มินเนี่ยนได้น้อยก็ Yuumi เหรอ
เมื่อกี้เราโดนแก๊ง
ไอ้ยูบีมันตัวตีไกลไง
ใช่
มันสู้ไม่ได้อยู่แล้วตัวตีไกลตีไกลอะ
Yuumi ได้เท่าไหร่ Yuumi ได้24เราได้27เรานำ Yuumi ตั้ง3
มึงได้เมื่อกี้บอส
มังกรหนึ่งตัว
แต่เมื่อกี้เราโดนแก๊งไง
กูไปแก๊งมิเซนด้าปุ๊บกูเสียมังกรเลยเฮ้ย
โอเค
วอร์ดแม่งก็ไม่ปัก วอร์ดมีทำไม
สวยกว่า ไอ skin สวยกว่า
อะไร
skin เพชรม่วงเลยนะ
เอส
ใช้เพชรม่วงแรกมา100
โอ้ คุ้มไหมนะ เออแต่มันก็คุ้มอยู่นะอาวุธมันสวยดี
มันรีอย่างว่าอาร์ต
ดีแล้วดีแล้ว
เอาเหรอกูต้องไปแลกซื้อ
มันมีอะไรมาเพิ่มไม่รู้แต่ขนาดยศก็ยังอยู่แหละ มันมีอะไรเพิ่มไหม เฮ้ยมันเอาป้อมเลยมันไม่สนอะไรแล้ว
มัน
เราลืมไปเรามีอันตีอ่ะ
เนี่ย
โอ้
แปดว่ะ
ไม่เอาละไม่ไหวละกูต้องหิว Yuumi ละ
มันสลับเลนแล้วเหรอ หรือว่ามันหายไปไหนตัวหนึ่ง
บอสตายนะมึงอะโดน Yuumi ฆ่าไอ้อับอายไป
โอ้ no
แลกกัน
เราไม่ได้คิดว่าจังโก้เขาจะมา
บอสมึงไปลึกขนาดนั้นไอ้เหี้ย อ๋อนึกว่ากินหม้อรวม
เอาเลย เออเยียได้เลยเหรอ
มันไม่สนใจล่างกันเลยมันไปบนกันหมดเลย
แป๊บนึงเพื่อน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 พวกเราโดนตีอยู่เนี่ย
เล่นอะไรกัน
ทำไมพวกเราไม่ตีพวกเขากลับเลยอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยนี่ไงมันมาแล้วก๊อต เอาไปเลย
ไอ้เหี้ยตอนนี้อะไรวะเนี่ย
ไม่อยู่อ่ะ
เมื่อกี้พวกเราโดนตีแล้วพวกเราโมแต่ตีสัตว์ประหลาดไม่ได้ตีศัตรู
ก็ยอมเลย อะไรนะเนี่ย โทรมาดิ ก็ไม่ได้ยิน
อะไร
แปลกแปลก
จะไปไหน
อะไรอ่านได้ยิน
แปลก แปลกๆว่ะ
แปลกๆนะ
มันเล่นกันแปลกๆว่ะ
ก็ยอม ก็ยอมเลยก็ยอมเลยก็ยอมเลย
เอ๊ยยังไง
ก็ยอมเลยก็ยอม
ไม่แปลกๆคือมันแจกไง
ไม่ มันแปลกคือมันตายกันง่ายเกินไปหน่อย
หมายถึงทีมนู้นใช่ไหม
Yuumi top อ่ะ อัน ยูมิเล่น
ฮะ
top เนี่ยเราเจอเราเป็น Cho'Gath เราสู้ Yuumi top อยู่
เฮ้ยชิลเลย
วงเล็บ ไอ้บอสตายสองตัว
แพ้ Yuumi top
โดยโดย Yuumi
What the fuck
ดู
โดย
<chuckles>
Yuumi เขาโหดอ่ะ
อยู่มีข้าไปหนึ่งตัวไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
มังกรมังกรมังกร
โอ้โหมึงแม่งขาตลอด
<laughs> ไม่ฟาร์มเลย
โอ้ยเอ้ย
ตายไปละ
เรียบร้อยกูโดนแล้วก๊อตช่วยกูด้วย
โดนอะไร
ยิงมันรักกู
อ้าวดีแล้วมีคนรัก
เกลียด
<laughs>
แล้วประเด็นคือกูยอมมังกรเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้
ฉูกลางห้าเลยปะน่ะ สามตัวสี่ตัวไม่กล้าไปมาต่อทางนี้ทางนี้ไม่ดีทางนี้ไม่ดีทางนี้ไม่ดีมาแล้ว อยู่นี้ก่อนเลยแม่งตายง่ายสุดแหละ แม่งเมา นี่กูยืนจุ่มหน้าเลยเป็นไง
กินไหนกินได้
เอ้ย ฮัลโหล
เอา
ไปพี่
เอ้ยไม่ถึง
สวยงาม
อยู่ได้เฉย
อะไรอยู่เนี่ย เล่นอะไรอยู่เนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นโยเน่เดินมาป่าวะ แบบ
ตรงนี้อยู่นี้มันตายคนแรกเลยนะ
เอ้า
ไม่รู้เมื่อกี้เหมือน
เอานั่นไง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 
แบบ
เดินมาใหม่เดินมาใหม่
โอ้ย Yuumi กำลังจะฆ่าเราช่วยด้วย
อยู่
ฮะ
ตายเถอะ
ให้ตายเถอะไอ้บอส
โซโล่อะนะ
<laughs> Yuumi กำลังจะฆ่าเราช่วยด้วย
ไหนล่ะ ไหนไลฟ์ดิดูหน่อยดิ
อะไรของมึงวะเนี่ย
แล้วเอาสแกนเนอร์ออก
อ๋อมันออก AD
Yuumi ออก AD ยิงเราทั่ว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 
What the fuck
ไม่แปลกไม่แปลกอันนี้ไม่แปลกเท่าไหร่
แปลก
แปลก
<laughs> ไม่ก็คิดแต่ว่ามันเป็นตัวเวทที่ออก
ปกติ
AD โซลกะอะไรอย่างงี้
ปกติ <chuckles>
โอ้มี ulti ซาไอซาร่าด้วย ซาย่าไม่ใช่ซาร่า
ซายาซายา
ซาร่า
ซาร่าซะแล้ว
เอาแย่แล้ว
อย่า
ฮะที่ยู
กูยิงโดนใครเนี่ย
มีแฟตอ่ะอ๋อจิมมี่มา
วู้
แล้วจิมมี่มาแล้วจิมมี่ไม่บอกเราเลย
มันไปบนกลางกันหมดเลยอ่ะ
อ้าวอะไรวะน่ะ
ไอ้เหี้ย
มีพายุมิโอ้หนักเลย
ตายแล้วไอ้เหี้ยกูนึกว่าพ่อจะตามมา
เอ้า
เอ้า
แล้วจิมมี่เมื่อกี้จิมมี่เห็นเหรอ
เชี่ยแล้ว
เห็น
ไม่เมื่อกี้ ulti น็อกเทิร์น จิมมี่เห็นเหรอ
เห็นก็กูเห็นมันเดินมาทางนี้กูเลยเดินไป
ว่า
มันมีเงาอยู่
อยู่ไกล
ไม่แต่เราไม่เห็นจิมมี่นะจิมมี่
<chuckles>
จบละ
งำ
ไอ้พวกเล่นไปดูแม่
<laughs> มันเป็น ulti น็อกเทิร์นอะ เราไม่เห็นเพื่อนดิ
ไม่ ก็มันเปิดไง
แป๊บตึงแป๊บหนึ่ง
โนเราจิมมี่คิดว่าเรามีสมาธิอย่างนั้นเหรอเราเล่นแพ็คโกอยู่ตอนนี้
ใครก็ได้เอามันไปฆ่าทีมใหม่รุ่นเมื่อวานเนี่ยไอ้เหี้ยเกมแพ้เพราะมันเนี่ย
<laughs>
เล่นเพชรโกเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยลิซันด้ามึงดีๆหน่อยดิ
ปวดหัวมากเลยเรื่องแซนด้าเลยก่อน นี่ที่กูตายสองตัวนี่เพราะลิเซนด้าตัวหนึ่งแล้วบอสตัวหนึ่งเนี่ย
เฮ้ยได้ปะ
อะไรเกี่ยวกับเราด้วยล่ะ เมื่อกี้จิมมี่โดน
เดี๋ยว
Yuumi ฆ่าในป้อมเองไม่เกี่ยวกับเรานะ
อะไรเนี่ยอีฟลินรักกูอีกเนี่ยเกลียด
อ่ะนี่แถวนี้อ่ะ
อืม
บอสมึงเอา Yuumi ให้ได้นี่กูหมั่นไส้แล้วไอ้เหี้ย
ต้องเพิ่งอ่านละ
อะไรอ่ะใครอันติด โอ้
เชี่ยแล้วไง
โอ้ไปสามเลย
ช่วยด้วย
อยู่มีซอยอยู่มีซอย
ไปไหนเล่าไปไหนเล่า
โอ้ my god
อ๋อข้างบนข้างบนตามเลย
เออ
รอดรอด
ดันกลางละ
อย่างนี้รอด เขายอมเลย
คนยอมเลย
เออ
<laughs>
มาเลยกูโกรธแล้วกูลบเทมทิ้งกันตั้งแต่เนี่ย
อ่ะ ทำไมวะ
ไอ้ใช้อายุบีท็อปเนี่ย
เนี่ย
Yuumi แพ้ Yuumi top คิดดู
มีแค่สอง skill ด้วยนะ
บอสช่วยเอา ulti มาให้เราหน่อย
ulti อันไหน
ulti บอสอะ
ได้แป๊บหนึ่งกำลังส่งไปให้นะ EMS นะ EMS
โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวนะตรงนั้น โอ้โห
ลาก่อน เอาไว้ ดิ้งดิ้ง
สวนสิครับสวนสิครับสวนสิครับ
ง่ำ
นี่ อ่ะเถอะ
มังกร
เฮ้ยยูมิไม่เอาไม่เอากลัว
รักไม่ได้มังกรเลย
หนีไปกับเพื่อนแล้ว
เนี่ย ไม่ได้มังกรเลย
ระวังนะ Yuumi อยู่ตรงนู้นกำลังมาแล้วด้วย
กูรู้สึกว่าตอนนี้กูกลัว Yuumi ไงไม่รู้ไอ้เหี้ย
แปลกๆอ่ะ ชิมันตีเร็วด้วยนะ
ยูมิออก
ทั้งที่แบบ skill CC อะไรก็ไม่มีเลยนะอย่างนี้ใช่ใช่
damage ตั้ง 159 คิดดูสิ
เออ
น่ากลัวเฉย
โอ้นั่นไง Yuumi ระวัง ulti ใส่แล้ว โอ้
โอ้โหแม่งเต็มเลยแล้วกูไม่เดินไป
อ๋ออัน นั้นมันต้องต่อเลือดน้อยๆ
มันก็ต้องยิงไกล
ไม่งั้นมันไม่แรงยิ่งไกลยิ่งแรง
อ๋อมันใช้อย่างนั้นเหรอเราใช้ยิ่งก่อนตลอดเลย
มันต้องยิงไกล
ๆตาย
อุ๊บ เราขอโทษ เราเพิ่งเล่นเกมนี้
บอสมึงแอบมาก่อนกูอีกนะ
เราเพิ่งเล่นเกมนี้แค่ซีซั่น3เอง เรายังเล่นไม่ค่อยชำนาญ
ไม่น่าใช่ละบอส
<laughs>
มึงเล่นมาก่อนกูเกิดอีกเนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ๆเชื่อเดี๋ยวเกมอะไรวะเนี่ยสมัยไหนวะเนี่ย
ตอนเรา1 ขวบเราเล่นลีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ my god
มันมีหรือยังสมัยนั้นยังไม่มีคอมพิวเตอร์เล่นเกมเลย
เรา <laughs> สมัยนู้นเรายังเล่นไอ้เกมงูบนโทรศัพท์โนเกียอยู่เลย
ภาพยังไม่มีสีเลยเอาจากไหน
ติ๊ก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 เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา พวกนี้ป่ะที่ก๊อตบอกว่ามันตายบ่อย
โยเนะกับ ไอ้อะไรนะสกาเนอร์
มาริโออ๋อ
เอี้ย
อ๋อ
ไอ้สกาเนอร์มันพอเข้าใจได้แต่โยเนะนี่ อะไรก็ไม่รู้ ฮัลโหล
เราขอกินนะ อู้
อิบลินอิบลิน
โอ้เราโดนเด้ง
แป๊บนึงหมูเด้งหมูเด้ง
โอเด้ง
อ่ะ
อ๋อเชี่ยโดนปาด
ถ้าตัว damage เราไปไหนหมดแล้ว
อยู่นี่อยู่ข้างหลังนี่ โดนปาด
งำ
ป่านนี้กบชนิดหนึ่งใช่ไหม
บอกเลยตอนนี้แพ้กูโกรธจริง
ไอ้บอสไปไหนวะ
อ้าว
เมื่อกี้เราไปกินแมงป่องอยู่
จบละ
เฮ้ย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 
ดันกลางได้อยู่นะ
ไม่จำใช่ไหม
ทำเป็นเล่นไว้นะ
ไม่เป็นไรเราคนเดียวก็กันป้อมได้สบายสบายโอ้ my god Yuumi เหรอเนี่ยโอ้
ไอ้
กาลิโอ
คน
โอ้
กู อ่ะเล่นไม่ถูกหรอกกูเอาอะไรดีวะ กัน ตัดฮิวดิ
ไม่บอสตัวแค่นี้
ฮะเราไม่ได้กินอะไรเลย Yuumi เขากันเราอย่างเดียวเลย
ไปกินสัตว์ในป่าไป
<laughs> เราหิวมากเลยตอนนี้
ตัวเล็กกว่าเราอีก
อยู่ไม่มึงเอาปูกูเหรอ ฆ่ามึงนะ
เอามาแล้วนะ
Yuumi เอาบลู <laughs> กาลิโอล่างกาลิโอล่าง
ไปดันล่างเหรอ
มันเอาไอ้นี่ว่ะบาลอน
เราไปกันล่างให้
ก็มันจะกันล่าง
บาลอน บาลอน
แป๊บนึงกาลิโอกับ
เออ
หายละ
โยเนะอยู่ล่างกาลิโอกับโยเนะอยู่ล่าง
แต่ตัวแทงมานี่หมดเลยนะ
อ้าว อาร์ตอยู่กับเราเหรอ
ใช่
เราก็คิดว่าอาร์ตอยู่ข้างบนกับพวกนั้น แล้วแท้งสองคนมาฆ่ากาลิโอดีจังเลยเนี่ยเวทด้วย
เอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะบอลลอนเอาเลยปะล่ะ
ไอ้อาด ดูกู
ไม่ได้วะ
มีฆ่ากูเกือบตาย
เอ้ยตรงกลาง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 
เหี้ยเอ
บอลลอนก็ได้บอลลอน้บอลลอนก็ได้
ย เวนมาดูเลยโลโลเลยเลยยายแมม โห
ได้ไหมเนี่ย
เอากับอาร์ตตีไว้เขา
ใครบอกว่ากันบ้านวะเฮ้ยบ้านจะแตกกูเล่า
แต่ก็ได้เก็บไปตัวนั้นไม่ดีกูไม่เอากูชอบ
งำ อ้าวไม่ตาย โอ้ อย่าละอาร์ต
เราโดนล่าไปแหลกแล้ว
ก่อนก่อน
ตาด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 า
บอสทิ้งเรา
ว่าวันหลังแม่งต้องล็อกให้บอสเล่นเลนล่างแล้วไอ้เหี้ยแล้วก็บังคับนาติรุตด้วยไอ้เหี้ย
<laughs>
เล่นเล่นเล่นเรื่องอื่นแล้วเราฟรีมากเกินไปใช่ไหมไม่มีใครคุม
ไอ้เหี้ย
ไม่มีใครคุมเรา
กูว่ากูก็เกิดอยู่นะ <laughs> อีฟลินสู้ไม่ได้นะ
เอาเลย
เอาไปเลยพวกนั้นเลือดน้อย
เอาแล้ว
ง่ำกิน Yuumi ก่อนเลย โอ้ เป็นยังไงเมื่อกี้เราถ้าเราไม่กิน
เดี๋ยวสู้ครับโอ้
Yuumi ฆ่าพวกเราตายแน่นอนเมื่อกี้
เออไงเรามันเอดีนะ
<laughs>
อุ้ยอิฟอีฟ
ลองลุยหลัง
อ้าวเฮ้ย Yuumi
ไม่มีมาล่าง มันอยู่ล่าง
เราพยายามแล้ว
นี่นะ
<laughs>
ไม่ใช่มาจากไหนวะน่ะ
อ่านมาจากไหน
เห็นสมอพุ่งมาจากขอบจอแวบๆพุ่ง
อยู่ดีก็โดนขโมยคิว
ไอ้ กูรู้สึกว่า
มันมาหลัง
ไปไหนกูก็ตายรู้สึกว่าไปแล้ว
แต่จริงๆตัวที่พวกเขาเล่นกันคือตัวแก๊งดีๆทั้งนั้นเลยนะเอาจริงๆ
ตัวซีซี
ได้ครับ
นะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม โอ้แมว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 
โอ้โห
ระวังโดนลากไปกลับก่อนกลับก่อน
โอ้ ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
โอ้ยเราโดนลาก งำ ต่อเลย
จะมาสู้เอดีจริงๆได้ยังไง
เออ
อิฟแม่งก็แรงแล้ว
นี่ support กูต้องมา ได้ป้อมเหรอ
ปอดเกิดมาก
ประเด็นหลักๆคือ
ทำไม
ได้มินเนี่ยนเยอะด้วย
อ้าว
ดูสินะ
เราก็ไม่ได้
90ตัวแล้วนะ
เราไม่ได้กันนะเราไม่ได้กันมินเนี่ยนเขาเลยนะเราก็ปล่อยให้เขาฟาร์ม
โอ้โหนั่นไงวะ
โอ้โหไอ้ฟาร์มซะด้วย
ทำไม
เออ
เราจะใจร้ายขนาดนั้นไม่ให้แมวกินอาหารเหรอ
แล้วเฟรลี่ฟาร์มเรามึงเนี่ยแล้วเฟรลี่เอามึงไหม
มันไม่ มันไม่ใช่ฝั่งเราไง
ก็เขายิงเราเราไม่ได้ยิงเขาไง
อ่าฮะมีคนปักหวาดเบ้าครับ
เออกูว่าวแล้วรอบนึงเนี่ย
เอาเฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
อ้าวเชี่ยอะไรเนี่ย
เอ้ยหลุดมาแล้ว
งำ งงเลยเขาเดินมาดื้อๆเลยอ่ะ
โอ้เล่นไม่รอเล่นไม่รอจับ จบแล้ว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 
เอ้ย เห็นมันนั่งยืนก้นเหรียญอยู่แหละไอ้ส้นตีน
อ่ะตกลงไม่เอาบาลอนแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ก็เช็คกูหมดเลย
จบเกมเลย
เอ้ย
เอ้าไปแล้ว
ง่าย วิ่งหนี
Yuumi แล้วเขารู้เปล่าว่าเขาสิงร่างคนได้อ่ะ
ไม่รอครับเล่นไม่รอครับเล่นไม่รอครับ
อะไรไหม
เดี๋ยวไม่รอครับไม่รอ
มี คนติดโกงอยู่
กลางอะไร เราดับได้นี่
ไม่รอครับเล่นไม่รอครับดูคนเราดิ
ดูครับ
แต่ไม่เป็นไรครับเพราะผมก็ไม่ว่าเหมือนกันผมกดกองอยู่ครับ
ใช่ครับ
ล่าสุดกดกล่องแล้วอ่ะ
เริ่มหมายว่าเราจะตายกันหมดนี่
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ไม่นะระวัง Yuumi
เราจะตายกันหมด สไนเปอร์
เปิดกันให้กัน
ไปไปไปมังกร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 
ไอ้อ่าน เมื่อกี้มันมี น้ำยาคูณร้อยมาขายกูสี่ขวดกูซื้อเรียบ
คุณร้อยซื้อทำไมอ่ะ
เอ้ยคูณล้านพูดผิด
อ๋อ
โอ้
คูณล้านสี่อันอะซื้อมาหมดเลยอันละ25
แต่ยังไม่ได้เปิดใช่ไหมดองไว้ใช่ไหมอันนี้
ยังเกิดออกไปประมาณ10 อันตอนมีค็อกเทล
โอเคฮ่าฮ่า เป็นอย่างนั้น
เอลดิเอาไหม
นี่กูก็ลองแล้วเฟสสุดท้ายแล้ว
อ้าวไม่ผล โอ้ โชคดีถ้า Yuumi อยู่เมื่อกี้พวกเราน่าจะตาย
ตัวอะไรหายเอ่ย นี่หาย
บอกเลยถ้าแพ้กูโกรธตาเนี่ย ถ้าแพ้กูโกรธจริง
แพ้นี่กูบอกแล้วว่ากู report คนเดียวแล้วตอนนี้
กู report แน่ๆกูจะข้ามไปที่อื่นไป report อีก
report ใคร
เลดไงตัวเลดเออมันไม่ใช่ตัวต้นเกมเออทีเนี้ย
ป้อมแทงกูเหรอเนี่ย กูแทงอยู่เหรอ
จริง
report ทำเลยดิครับ
report เลยไม่ใช่ปล่อย Yuumi เกิน แต่ครั้งแรกที่กูรู้สึกว่ากูสู้ Yuumi ลำบากมาก